สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจาจะพาสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า PQR ให้แต่ละด้านมีความยาวด้านละ 5 เซนนะคะ อันดับแรกนะคะ เริ่มจากสร้างรังสีขึ้นมาก่อนนะคะ สร้างรังสี ตั้งชื่อรังสีว่า รังสี P S นะคะ ต่อไป เราจะสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่ยาวด้านละ 5 เซนนะคะ เราก็ต้องมีวงเวียน แล้วก็นำวงเวียนมากางทาบกับไม้บรรทัดนะคะ ให้ได้ขนาดเท่ากับ 5 เซนนะคะ พอได้ 5 เซนแล้วนะคะ เราก็นำวงเวียนมาวางที่จุด P ค่ะ นำวงเวียนมาวางที่จุด P นะคะ ลากให้ตัดรังสี PS นะคะ ตั้งชื่อจุดตัดว่าจุดตัด Q เราก็จะได้ฐานของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ลำดับต่อไปนะคะ วงเวียนยังกลางเท่าเดิมนะคะ 5 เซนเท่าเดิมนะคะ นี่ 5 เซนเท่าเดิม แล้วลากวงเวียนขึ้นด้านบนนะคะ ลากวงเวียน ยาวนิดนึงนะคะ เผื่อให้เส้นมันตัดกันนะคะ ต่อไปนำวงเวียนมาวางที่จุด Q นะคะ กลางเท่าเดิมนะคะ กลางเท่ากับ 5 เซนเท่าเดิม แล้วก็ลากให้ตัดกับเส้น เราก็จะได้จุดตัด ตรงนี้ตั้งชื่อว่าจุดตัด R ต่อไปนำไม้บรรทัดนะคะ มาลากจุด R ลงมาที่จุด P และก็จุด Q เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยม PQR ที่มีด้านยาวด้านละ 5 เซนติเมตร ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเองค่ะ เรียบร้อยค่ะ